เอ้า เฮ้ย อยากฟังบัวลอยวะ ราตรีเพิ่งเริ่มต้น ว่าไงวะ
โป้
เฮ้ย เฮ้ย ไปเถอะ ไปเถอะ
เฮ้ย ฮันชา
เฮ้ย กล้องแค่ไม่มีแฟลชนะเว้ยไอ้เหี้ย มันไม่เห็นนะเว้ย